การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้านดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีการประเมินผลการดำเนินงาน กิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้อง ภาคเรียนละ 1 ครั้ง มีการประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมีการมอบรางวัลแก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่นหน้าเสาธง ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีการกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการ การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน การบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การไม่สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ การมอบเกียรติบัตร ชวนพ่อแม่เลิกเหล้า ร่วมกิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน กิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน ร่วมกับเทศบาลตำบลเด่นชัย การจัดการแข่งขันกรีฑา กีฬาสีภายใน ของโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล เพื่อส่งเสริมความสามารถของนักเรียน และห่างไกลยาเสพติด การแข่งขันวาดภาพระบายสี วันต่อต้านยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมค่ายคุณธรรม โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด โรคเอดส์ การป้องกันอุบัติภัยต่างๆ และพระคุณของพ่อแม่ กิจกรรมครูแด เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน เป็นต้น 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนทุกคน จำแนกกลุ่มนักเรียน และมีการรายงานผลการใช้สารเสพติด ผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่า นักเรียนโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ปลอดสารเสพติด 100% 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นได้แก่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย และที่ว่าการอำเภอเด่นชัย นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและแนะนำกับนักเรียนที่มีปัญหา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล มีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด เพื่อให้ความรู้เรื่องของยาเสพติด และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล มีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ MOU ในการบูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับ 5 องค์กรหลักได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเด่นชัย ในการจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองดี และมีจิตอาสา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล และมีผลงานดีเด่นด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่องดังนี้ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2564 ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปี 2563 ประเภท พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาระดับดีมาก ได้รับเกียรติบัตร นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม ได้รับประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่อง ผลการคัดเลือกนวัตกรรมเพื่อสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่ายโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มุ่งพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมเด็กไทยให้เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป